Hello guys สบายดีหมู่เพื่อนพี่น้องเบิดทุกคนมื้อนี้พามากินผัดกะเพรายั่วๆจ้า นี่จะเป็นกะเพรารวมมิตร จะมีหนู กบ หนูจะเป็นหนูธรรมศาสตร์เด้อหนูธรรมศาสตร์รับรองความสะอาด กบก็จะเป็นกบธรรมศาสตร์ อยู่กับธรรมศาสตร์ กินกับธรรมศาสตร์ โอเค มาลองดมกินว่าสิเป็นแนวใด It smell good จะมีกลิ่นใบกะเพราที่โดดเด่น โดดเด่นสุดเลยใบกะเพรา แต่ก็จะได้กลิ่นของเครื่องเทศ โอ้หอมมาเบิ่งใบกะเพราเลย แบบนี้เลย นี่ จะเป็นใบกะเพราธรรมศาสตร์ปลอดสารพิษ 100%ผักกะจะเป็นผักปลอดสารพิษ 100%คือกัน สดใหม่ทุกมื้อกรอบหอมแซ่บ ไป เริ่มลงมือกันเลยหยุด ทีเด็ดเฮาขาดบ่ได้ทีเด็ด ไป โอ้โอ้จวดจาดแน่นอนงาน โอ้มาลองซิมเบิ่งคำแรกรสชาติสิเป็นจังไดปึ๊บรสชาตินัวแซ่บแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เอามาลองสดคำแรก ไปกินใบกะเพราเด่นมีความหอมของหมักเผ็ดแห้งใบกะเพราไปกลิ่นของใบกะเพราเต็มปากเต็มคำกลิ่นพุ่งขึ้นมาเลยผักกรอบๆไปลงท้องหมักเผ็ดลงท้องรู้สึกได้ถึงความสดของผักคำนี้ไป ยำกรวบๆ อื้อหือ ไปลงท้อง คำนี้ ไป ข้อยจะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้ สำหรับคอมเมนต์ใดที่บ่ได้ตอบกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผัก แบบนี้ซะ แบบนี้คือสิคักอยู่ ไปลงท้อง ไปลงท้อง ผักเบิดเกลี้ยง พี่น้องคำนี้พี่น้อง คำนี้ เอาจังสีซะ ไป หัวกบ ຖືว่าเป็นอีกหนึ่งมื้อที่แซ่บ ท้ายสุดกะขอขอบอกขอบใจหมู่เพื่อนพี่น้องเบิดทุกคนที่ให้เกียรติรับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปนี้ See you next time. บ๊ายบาย.